นะครับนะ ถือ จะห้าขึ้น ต้องประนมมือด้วยนะครับพ่อแม่นะครับตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ล 1 2 3 4
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปว่าตามนะครับอุกาสะ
7 8 9 10 Yes.
ว่าดังๆอุกาสะ วันทามิพันเต สัพพังอปลาทัง กมตุโนพันเต อหังพันเต ปัพพัทัง ยาจามิ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันติจา อสันติจา อโหสิกัมมัง ตุมหากัง กะโลทา ข้าแต่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งสอง ขอกราบลา บรรพชาอุปสมบท หากว่าข้าพเจ้าทั้งสอง ด้วยได้เคยล่วงเกินท่าน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งที่ตั้งใจ และไม่ได้ตั้งใจ ขอท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งสอง และขอให้ท่านทั้งหลาย ร่วมอนุโมทนาบุญ ในการบรรพชา อุปสมบทในครั้งนี้เทอญ
ลบ
หรือน้ำอ่ะ น้ำยกน้ำไปให้ ล้างเท้าล้างมือล้างตีนอ่ะ เร็วๆนู้นๆข้างหลังก็มีนะ
ดีหรือถ้ากูจะเปียกวะ
เอาเดียว
ทีเดียวเลย อันนี้ต้องตัดผมมาเลยแต่หน่อยเดียวได้แต่หน่อยเดียวได้
ครับช่วงนี้ก็
นะ
นะ นาค
เรา
ก็
หน่อยได้ไหม
ขอขมา ปู่ย่าตายาย
กราบ
กับทวด
ล้างมือล้างเท้าหน่อย
นะ
น้ำ
นี่ก็
แค่หน่อยเดียว
ขอขมากันอยู่
ใครมาถือตรงนี้หน่อยแล้วพ่อแม่ อ๋อเนี่ยมี
อะไร
มาเลยครับ ใครมาถือใบบัวหน่อยเร็ว